ครับสวัสดีครับผมก็ไม่เจอผมนิวเตอร์ซียูนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโยกังนะครับผมก็แน่นอนนะครับเป็นวอลซีซั่นสองนะครับผมห่างหายไป ช่วงนี้ผมไม่ได้อัดคลิปโยกังเลยนะฮะ มีน้องเขาขอขอมาว่าพี่ทำคลิปโยกังหน่อยนะฮะมีคลิปเกมอื่นนะฮะ ก็หลังจาก stream ไปภาพไม่ชัดเนื่องจากอัพอัพโหลดของเน็ตไม่แรงพอนะฮะ ก็รู้สึกว่าขัดหูขัดตาตัวเองนะฮะทั้งตัวเองและคนดูก็คงจะรู้สึกอย่างนั้นนะฮะเอาเป็นว่าเรามาอัดคลิปแล้วก็ ลงใน channel ดีกว่านะฮะอัดคลิปแล้วก็ render ลงดีกว่านะครับผม จนกว่าจะได้เน็ตที่แรงพอนะครับผมอ่าฮะ ก็วันนี้เป็นวอลซีซั่นสองนะวันพุธที่ยี่สิบห้านะครับผมนะเดือนมกรานะฮะปีหกสิบนะฮะ ย้ำไว้ปีหกสิบนะฮะเราจะอยู่กัน ไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะสำหรับเกมโยกังเนี่ย ผมก็มีเกมมือถือที่จะเล่นนะมีเกมที่เล่นนะเกมมือถือ นะฮะแล้วก็เกมเกมบน พี ซี นะฮะแล้วก็เกมบนเว็บ นะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงการทำอยู่นะฮะนะครับผมในช่วงทำอยู่ นะเหลือเวลาอีกสองนาทีนะวอจะเริ่มนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยจะได้ลงวอมากสักเท่าไหร่นะฮะ คือพยายามเก็บรอบเกมมือถือไง นะฮะเข้าใจกันนะการเก็บรอบเกมมือถือเนี่ยคือ เดี๋ยวว่าจะเงินเดือนรอบนี้น่าจะ ซื้อ ซื้อมือถือใหม่นะฮะที่สามารถเก็บรอบได้ในตลอดเวลานะเก็บรอบได้ตลอดเวลาที่มี Wi-Fi มีเน็ตไง นะฮะ เก็บรอบมือถือนะฮะเกมมือถือ นะฮะ จะได้ไม่ต้อง มาเที่ยวเก็บรอบอยู่ในช่วงเลิกงานนะฮะก็เก็บรอบ นะในช่วงนั้นเลยก็ได้นะ หนึ่งนาทีกว่านะ นะครับ กำลังหารุ่นมือถือที่แบบเจ๋งๆนะฮะเล่นเกมได้ดีนะฮะไหลลื่นไม่กระตุกนะฮะรองรับสำหรับ เกมใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะฮะเกมนะฮะ เหลือเวลาหนึ่งนาทีเนาะตัวอื่นผมก็ซิด วันนี้ผมลงสี่จอนะฮะเป็นอาธรรมสองจอแล้วก็เป็นธรรมะอีกสองจอนะครับผม ซึ่งไม่ไม่ไม่ทัน <laughs> ต้องบอกว่าไม่ทันนะฮะ มีธุรกิจรัดตัวนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจบเอ่อวอลซีซั่นสองเดี๋ยวไปแดกข้าวก่อนเอาข้าวกระแทกปากนะฮะ รู้สึกว่ามีความหิมีความหิวนะฮะ ทำไมพี่ไม่อัดชิงเจ้านะฮะก็รู้สึกว่าจะมีปัญหานิดนึง คือชิงเจ้าช่วงนี้คนเยอะมากครับมันมีอาการแหลกในเวลาลง แปดจอขึ้นเนี่ยประมาณสิบจอแปดจอเนี่ยแปดจอสิบจอเนี่ยคือมันมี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 ความรู้สึกว่ามันแหลกนะฮะในในการที่จะหวดใครต่อใครเนี่ยแต่ถ้าลงสองจอเนี่ยผมไม่มีปัญหาหรอกผมว่ามันไม่แหลกแน่นอนฮะแต่ด้วยความโลภเกมมิ่งผมต้องเก็บรอบตัวอื่นด้วยไง โอเคเริ่มแล้วนะฮะ เริ่มแล้วก็ไปสิ รอช้าอยู่ใหญ่อ่ะเล่นเกมหลายเกมตอนนี้กำลังงงมากกับคีย์บอร์ดนะปุ่มคีย์บอร์ด คือมีความสับสนนะว่าทำไมมันไม่ได้วะ เอาหันกูตายเลย ยืนนิ่งครับกำลังเซตตัวอื่นอยู่ว่าทำไมมันมันไม่บัฟไม่ไม่อะไรนะฮะอ่ะโอเค เราจะมาดูกันว่ามันจะ มันจะมีความรวดเร็วขนาดไหนในการจบนะฮะในรอบนี้นะฮะอ้าวเปิดบ้านซะงั้น ไม่ได้หวดบอลเลย ไปหวดบอลก่อน อ่ะ เออ นะฮะ เป็นเด็กเก็บบอลนะฮะเป็นเด็กเก็บบอล เฮ้ย อาธรรมแท้เนี่ยวันนี้ไม่มีอาธรรมกันบ้านแน่เลย หรือว่าเด็กวิ่งบอลน้อย อ่ะ เอาละเว้ยถึงวันที่อาธรรมต้องพ่ายแพ้บ้างแล้ว นะฮะอาธรรมชนะมาเยอะแล้วนะฮะ ให้ ให้ธรรมะชนะบ้างนะในวอลซีซั่นสองเนี่ยนะให้เขาได้เหรียญบ้างอะไรบ้างนะฮะ คือมันจะได้เหรียญเยอะไงในวอลซีซั่นสองนะฮะสำหรับฝ่ายที่พ่ายแพ้เนี่ย มันเยอะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเด็กเก็บบอลครับ เดี๋ยวเรามาวัดใจกันดูว่าใครจะตายก่อนน่าจะเป็นบอสอาธรรมเนาะที่จะตายก่อนเนี่ย นะ คือเด็ก เด็กธรรมะวิ่งเยอะมาก นะแล้วก็นักธรรมะน่าจะโหดมากด้วย อ่ะ อ่ะอ่ะสูสีอ่ะ คือผมเก็บบอลไม่ได้แต่จังหวะนี้ผมไปช่วยตีบอสดีกว่า แหลกอ่ะ เออธรรมะชนะนะฮะชนะแบบเฉียดฉิวอ่ะคือผมดูไม่ทันด้วยซ้ำว่าต่างกันเท่าไหร่วะนะฮะ นะฮะโอเคแพ้นะผมวันนี้อาธรรมเป็นฝ่ายแพ้ไปนะฮะ อ่ะกดกดกลับเลยนะครับผม โอเคไม่มีปัญหานะฮะช่วงนี้เป็นอินเทอร์เน็ตสายเลยไม่มีปัญหาในเรื่องการ เอ่อจบแล้ว lag นะฮะจบแล้วมีการขาดการเชื่อมต่อจากเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้ไม่มีแล้วปัญหานั้นนะฮะ ติดอย่างเดียวครับ stream stream สดเนี่ยภาพไม่สวยเลยนะฮะถ้าเปรียบถ้าเปรียบเทียบอยู่ดูกับคลิปนี้นะฮะคลิปที่จะปล่อยเนี่ยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าสำหรับ ใครที่อยากจะดูคลิปอะไรนะฮะเมนมาใต้คลิปนะฮะถ้า ถ้าไม่เหมือนเหนือบ่ากว่าแรงผมจะทำให้ดูนะฮะอ่าฮะนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันได้นะฮะเราจะมีคลิปใหม่เกือบทุกวันวันไหนที่ไม่มีคือผมไม่ว่างจริงๆนะฮะไม่มี เวลาที่จะทำคลิปนะติดธุระอะไรประมาณนั้นเลิกงานอืมเหนื่อยนะฮะเขาก็ไม่ทำคลิปต่อนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม TheMr.ISEEYou นะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย